สวัสดีครับ พบกับผม TAA WORACHIT นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำโรงเรือนของผมนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ ไม้ใบนะครับ ที่ทำให้ ทุกคนน่ะ เข้าหาแต่ต้นไม้ เข้าหาแต่ไม้ด่าง ไม้กระแสต้นกล้วยอะไรพวกนี้โอ้โหเยอะมากเลย ผมก็เลย สนใจขึ้นมา ผมก็ ตอนแรกๆอ่ะผมอ่ะเป็นคนที่ ไม่ได้อะไรกับต้นไม้มากนะครับ แต่ทีเนี้ยมาเห็นพวกไม้กระแสที่มันมาดังไงเฮ้ยแบบ มันงงว่าเฮ้ยมันด่างได้ไงวะเฮ้ยใบมันเป็นลักษณะอย่างนี้ได้ไงไม้แปลกไม้เขียวหายากอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมก็เลยศึกษาแล้วก็ซื้อมา เก็บไปเรื่อยๆนะครับจน วันหนึ่งคือมันเต็มโรงเรือนโรงเรือนเก่าก็คือพ่อก็สร้างให้เล็กๆนะครับ มันก็ จนล้นอ่ะผมซื้อมาจนล้นเลย ประมาณ100 กว่าต้นได้ ผมก็ซื้อเก็บ แต่ ทีเนี้ยโรงเรือนเก่าอ่ะมันใส่ไม้ไม่พอ จำนวนไม้เนี่ยมันเยอะ กว่าสถานที่ ก็เลยสร้างโรงเรือนขึ้นมาใหม่ ทีเนี้ยโรงเรือนที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือโรงเรือนข้างหลังผม โรงเรือนนี้นะครับ จะบอกว่าใช้งบประมาณไปประมาณ 50,000 กว่าบาท ต้องบอกก่อนเลยว่าคนอะ ที่เป็นเพื่อนในเฟซหรือว่าเป็นเพื่อนใน Instagram หรือใน LINE หรือในอะไรต่างๆอ่ะก็ทักมาถามว่า รีวิวโรงเรือนให้ดูหน่อยว่าโรงเรือนเนี้ย มันใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้วัสดุอะไรบ้างแล้วก็กว้างไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าโรงเรือนเนี้ยจะใช้วัสดุมีเหล็กกล่องแล้วก็มีเป็นตะข่ายเหล็กแล้วก็ที่พื้นอ่ะ จะเป็นแผ่นปู พื้นแล้วก็หินแล้วก็เหล็กกล่องเนี่ยผมก็จะทำเป็นโต๊ะ ออกเป็นโต๊ะแล้วก็พวกเหล็กที่เป็นลูกกรงอะครับก็มาทำเป็นที่วาง เชื่อมเป็นที่วาง ส่วนสแลนผมใช้เป็นสแลน 60% 60-70% ไม้ใบไม้ด่างอะไรพวกนี้จะอยู่ได้นะครับใบจะไม่ไหม้ ส่วน อะไรอีกอะ ส่วนเรื่องที่เป็นความกว้างความยาวนะครับความกว้างผมอะก็ ประมาณ2เมตรกว้าง2เมตรนะครับยาวประมาณ8เมตร ครับยาวเป็นหลวงปู่เข็ม โอเค ยาวประมาณ8เมตรเดินเลยเดินเหยียบกองไฟไม่ใช่ละ เดินได้กว้างมาก อีกฝั่งหนึ่งอ่ะผมจะทำเป็นโดยที่ไม่สิ้นเปลืองนะถ้างบ 50,000 เนี่ยถ้าสิ้นเปลืองอ่ะ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันก็จะเสียเหล็กกล่องอีกแล้วก็ลวดเชื่อมอีกแล้วก็อะไรต่างๆอีก ที่รวมแล้วเนี่ย 50,000 ก็คือของผมอ่ะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกำแพงบ้าน ก็คือมันจะติดกับกำแพงบ้านเลยประหยัดฝั่งเดียวมันก็เป็นฝั่งเดียวนะครับ แล้ว EP นี้นะครับก็จะบอกว่าแนะนำกันแค่นี้นะครับแต่ว่า EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูไม้ในโรงเรือนแต่ละโซนแต่ละโซน EP ต่อไปแต่ละโซนจะเป็นยังไงไม้อะไรบ้างก็ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมาก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ยังคอยเป็นกำลังใจให้ผมก็มีกำลังใจทำคลิปนะ ที่เพื่อนๆมากดให้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอขอบคุณครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ